กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ได้ทุกแนวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกอบพัดลมยี่ห้อ SKG นะครับ เป็นพัดลม 2 ระบบนะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จไฟบ้านนะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ มีรีโมทคอนโทรลก็จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็จะเป็นใบรับประกันสินค้านะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ 4 ชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนใบส่วนมอเตอร์นะครับ ส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางตัวนี้จะเป็นไฟ LED อยู่ด้วยนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนฐานนะครับ ส่วนฐานนี่ก็จะมีการกดแบบ manual ก็คือเราใช้มือกดเอา แล้วก็จะมีการ ใช้คำสั่งแบบใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเดินไปกดนะครับ เราจะประกอบกันเลยนะครับ เริ่มแรกแล้วก็ จะประกอบตัวกลางนะครับ ตัวกลางระหว่างยึดฐานกับตัวมอเตอร์นะครับ ใส่ลงไปในตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายไฟ อยู่หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเส้นข้างในนี่ก็ จะไว้ ส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับ ต่อกับสายเล็กนะครับมันจะมี ขั้วนะครับ เป็นขั้วเล็กแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี สายไฟที่ไว้ต่อระหว่าง มอเตอร์กับแบตเตอรี่ในตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะมีทิศทางบล็อกของมันบอกอยู่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นเดือยของมัน ก็หันเข้าไปเสียบกับตัวนี้นะครับ ถ้าเสียบไม่ถูกทางไงมันก็ไม่เข้าครับ ไม่ต้องห่วงระวังมันช็อตนะครับ เริ่มแรกแล้วก็จะสอด สายไฟมอเตอร์นะครับ เข้ามายัง ส่วนหัวนะครับ คือส่วนนี้นะครับ ส่วนหัวนี้ครับ ลงมาข้างล่างตัวนี้ครับ ต่อกันเลยครับ เมื่อเราเสียบสายนะครับ มอเตอร์นะครับ สอดลงมา จากข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ สอดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะลงมานี้มันก็จะมี ตัวบล็อก ตัวนี้นะครับ เราสอดเข้าไปเลย มันจะมีตัว น็อตนะครับ ตัวน็อตไว้ให้เรายึดข้างหลังนะครับ เราก็จะ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ หันให้มันถูกทางนะครับ แล้วก็เสียบดันเข้าไป โอเคครับ เมื่อจะเราเสียบแล้วมันจะมี รูน็อตเห็นไหมครับ รูสกรูตรงนี้นะครับ หรือว่าน็อตนะครับ ดันเข้าไปสุดเลยนะครับ ในกล่องนะครับจะมีสกรูมาให้ 2 อันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ทั้ง 2 อันนะครับ แล้วก็ไขควง ไขควงนี่ไม่มีแถมมานะครับ ก็จะหมุนเข้าไปนะครับ ตึงๆมือนะครับกะว่ามันแน่นแล้ว โอเคครับ เมื่อเราประกอบส่วนนี้เสร็จเราก็จะประกอบฐานนะครับ เราก็จะมา ต่อสายนะครับ ฐาน ตัวนี้จะเป็นสายไฟมอเตอร์นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ เดือยเล็กๆ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เป็นเดือยๆนะครับ เดือยเล็กนี่ครับ หันเข้าทางเดือยตัวนี้เดือยข้างนอกขานอกนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นชัด แต่ว่าถ้าเราดูของจริงเราก็จะเห็นนะครับ ดันเข้าไปสุดนะครับ แล้วมันจะล็อกของมัน โอเคครับ จากนั้นตัวเล็กก็จะหันข้างหลังนะครับ สายไฟตัวนี้จะหันไปอีกกลับอีกทางหนึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกกลับทางหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ถูกด้านมันยังไงก็จะมันก็จะเสียบไม่เข้านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สายไฟแล้วก็จะเข้าไปข้างใน หันตัวหลอดไฟ LED นะครับ ให้มันตรงกับฐานนะครับ ฐานตรงนี้นะครับ จะคู่กับไฟ LED ตรงนี้นะครับ เอียงข้างเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ โอเคครับ มันจะดังกรึก มันดังกรึกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันจะชิดทั้งสี่ด้านเลย โอเคครับ เราประกอบฐานเสร็จนะครับ แล้วก็จะประกอบส่วนใบพัดลมนะครับ โอเคครับ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ประกอบส่วนฐาน ส่วนกลางและก็ ส่วนใบ ส่วนใบนี้ก็ประกอบเหมือนพัดลมปกติครับ แต่อันนี้ <laughs> ผมทำไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เอียงก็ช่างมันครับไม่เป็นไร ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองทดสอบระบบก่อนว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัวไหมครับ เนี่ย ติดแล้วนะครับ เรากด ปุ่มตัวนี้นะครับ on off นะครับขึ้นเป็นโหมด power นะครับ มีแบตในมาในตัวหรือเปล่าลองพัดลมนะครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับ เนี่ย แล้วก็มาเป็น เบอร์2อ๋อเย็นดีนะครับ เย็นดี แล้วก็โหมดเบอร์ที่3อ๋อถือว่าแรงเอาเรื่องเหมือนกันครับ ใบขนาด 16 นิ้ว แล้วก็ กดปิด จากที่ดูมานะครับ ก็จะมีเบอร์1ก็จะใช้งานอยู่ราวๆ8ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เบอร์2จะอยู่ที่5ชั่วโมง แล้วเบอร์3อยู่ที่3ชั่วโมงครับผม เมื่อกี้เราในการใช้ไฟในแบตเตอรี่ที่มาในตัวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ 5 แอมป์นะครับ จะทดสอบในการชาร์จนะครับสำหรับไฟบ้านลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวที่ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ ก็จะมีปลั๊กเสียบนะครับ อยู่ข้างหลังเป็นรูเสียบชาร์จ แล้วก็เสียบ ชาร์จไฟปกตินั่นแหละครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบปลั๊กก็จะเป็นไฟสีแดงขึ้นชาร์จตรงนี้นะครับ นี่เป็นชาร์จไฟบ้านนะครับ ต่อไปเราจะพาไปทดสอบนะครับ แผงโซล่านะครับ เราจะไปชาร์จตรงกลางแดดดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ครับ ต่อไปเราก็จะทดสอบระบบโซล่าเซลล์นะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะ ก็ยาวพอสมควรนะครับ เราก็จะเสียบไปในช่องนี้นะครับ DC 15 15 โวลต์นะครับ เสียบชาร์จไปนะครับ ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับคำว่าชาร์จนะครับ on off นะครับ on off เปิดปิดนะครับ กดเปิดแล้วก็ power ก็จะขึ้นตรงไฟสีเขียวนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นตรง power นะครับ ขึ้นใช้งาน ส่วนรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ระดับ มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ 3 นี่ก็ใช้งานได้ 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเราชาร์จไฟเต็มที่ แล้วก็เบอร์ 2 ก็ใช้ได้ 5 ชั่วโมง เบอร์ 1 ก็ใช้ได้ 8 ชั่วโมงครับ ส่วนสีแดงก็เป็นการตั้งเวลา ส่วนตัวนี้ก็เป็นการสวิงนะครับ มีการหมุนนะนั่นเองนะครับ ไฟ LED นะครับ ก็จะเป็นไฟตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟ LED ระดับแรกนะครับค่อนข้างเป็นคลื่นนะครับ เพราะว่าโทรคลื่นใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ระดับที่ 2 ก็คือความสว่างมากนะครับไว้ส่องสว่างเวลาเราไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะปิดให้เรานะครับ ส่วนเบอร์ 1นะครับ เราทดสอบเลย เราใช้คำสั่งไปที่ตัวฐานนะครับ นะครับ เย็นนะครับ เบอร์ 1ครับ แล้วก็เบอร์ 2ครับ แล้วก็สุดท้ายเบอร์ 3อย่างแรงเลยนะครับ เบอร์ที่ 3นี่เย็นเย็นมากเลยนะครับ ส่วนการปิดนี่เราคงได้ไปปิดตรงตัว control ฐานนะครับ ปิดตรงนี้นะครับ ตัว control ผ่านฐานก็จะมีตัวสวิงนะครับ เป็นการหมุนนะครับ แล้วก็เป็น LED นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับได้เป็นตั้งเวลา 5 ชั่วโมง คิดว่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวที่ 3 ครับผมการรีวิวพัดลมโซลาร์เซลล์และก็ใช้ระบบไฟฟ้าบ้านได้นะครับ ก็คือ 2 ระบบนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ ของยี่ห้อ SKG นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในการทำคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอ่ยกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ